เดี๋ยวเราจะเข้าพักที่บ้านทางสายนะคะ เป็นชุมชนของคนแถวนี้ แล้วก็จะเป็นที่พักแบบ feel ธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่หนึ่งคืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปทริปดำน้ำกัน ที่นี่ก็คือจะเป็นบ้านพักที่ติดชายหาดเลยเหมือนกัน แบบว่าเดินไปนิดนึงแล้วก็ถึงชายหาดเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมของทางชุมชนให้เราทำด้วย แต่ว่าเราอาจจะไปแค่ดำน้ำอย่างเดียว เพราะว่าเราเวลาค่อนข้างน้อย เรามีหลายที่ที่ต้องไป แล้วก็นี่มองเห็นทะเลด้วยนะ อืม เดี๋ยวสแกนจ่ายค่ะ
ตรงนั้นเลยดิ
หลังจากเราเช็คอินเสร็จแล้วนะ เราก็จะได้ใบเสร็จมาสองอัน อันนึงเป็นดำน้ำไปยื่นที่ตอนที่จะไปดำน้ำอีกอันนึงเป็นบ้านพัก แล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถเข้าไปจากข้างใน จะไปดูบ้านกันครับ ห้องพักเราเบอร์สาม แล้วก็ที่สำคัญอยู่ติดชายหาดเลย ดูข้างในกันดีกว่า โอ้ my อุ๊ย ก็น่ารักนะ มีน้ำให้ด้วยสองขวด ก็มีแก้วแล้วก็มียาฉุกเฉิน แล้วก็ใครกลัวยุงก็คือมีมุ้งด้วยค่ะ โอเคเลยทุกคน อันนี้มาในส่วนของห้องน้ำนะ จะอยู่ใน อ่า บ้านพักของเราเลย ก็จะเป็นไม้ไผ่เหมือนกัน ดึง อ่ะ ลืม เอ๊ะ ฉันว่าแปลกๆ เปิดเข้านะคะทุกคน อุ้ยจะเป็นห้องน้ำแบบว่า ธรรมชาติ ธรรมชาติ มีชักโครก แล้วก็ข้างบนโอเพน แล้วก็เป็นตุ่มน้ำ แล้วมีฝักบัวด้วยค่ะ แล้วก็มีราวแขวนผ้าเล็กๆ อืม ก็มีกระจกให้หนึ่งบาน กลางคืนน่าจะบรรยากาศดีมาก ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มเลย โอเคเลยค่อนข้างธรรมชาติธรรมชาติแบบแนะนำเลยเพราะว่าบรรยากาศข้างนอกก็ดูแบบ น่ามาพักผ่อนเหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆบรรยากาศข้างในก็เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลย ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่ที่ชายหาดของบ้านทางสายตอนที่ที่พักของเราก็คือ ตอนนี้แบบว่า แดดเริ่มลงแล้วแล้วก็ มีแต่เสียงคลื่นแล้วก็ไม่มีไอร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายรูปกัน
เรากำลังจะไปทานข้าวกันนะ เนื่องจากว่าเราเก็บของช้าเกินไป ทางแม่ครัวเขาก็เลยกลับไปก่อนกันหมดแล้ว
อ๋ออะไรดี โอ้กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะทุกคน
หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็จะกลับไปพักผ่อนกันนะ
ตอนนี้เราเดินมาจากบ้านพักของเราแล้วก็เดินออกมาทางซ้ายนะทุกคนจากชายหาดตรงบ้านทางสายจะมีโขดหินอยู่กองหนึ่งเดินมาประมาณเกือบสิบห้านาที คือส่วนตรงนี้จะเป็นออกมาจากที่พักประมาณหนึ่งก็เลยจะทำให้มีความเงียบสงบถ้าทุกคนอยากมาถ่ายรูปหรือนั่งแบบ ชิลๆตอนเย็นๆอย่างเงี้ยบรรยากาศดีมากๆแล้วก็ มีแต่เสียงคลื่นอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็โขดหินตรงนี้สวยมากแล้วสามารถแบบว่า มาใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปได้ตรงนี้หรือมาโพสท่าอยู่ตรงนี้ได้โดยที่แบบว่าไม่มีสายตาคนมอง ว้าว
แพลนในการไปดำน้ำของเราในวันนี้ถูกยกเลิกเนื่องจากสภาพอากาศ เราก็เลยวางแผนว่าจะไปเที่ยวที่อื่นๆรอระหว่างดำน้ำในวันพรุ่งนี้ ผิดแผนนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าได้ประสบการณ์นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไอติมริมเลนะทุกคนแถวใกล้ๆหาดแม่ลำแม่ลำพึง ไอติมถ้วยละยี่สิบบาทเลือกได้สี่รสชาติ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะนั่งมองเห็นหาด แล้วก็จะมีมีโต๊ะให้นั่งกินแบบสบายๆแบบ แล้วก็จะมีตัวเออเขาเรียกอะไรมีเปลให้นั่งเล่นด้วย ชอบมากๆเลยแล้ว วันนี้อากาศแบบว่าไม่ค่อยร้อนมาก แล้วก็มีลมพัดตลอดเลย อร่อยจนต้องสั่งเขาเพิ่มอ่ะหลังจากกินไปคนละถ้วยแล้วก็สั่งแบบเป็นใส่ขนมปังมา ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่อ่าวบ่อทองหลางแล้วนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าจะมาให้ปักหมุดที่วัดบ่อทองหลาง แล้วก็เดินลงมาจากวัดได้เลย แล้วก็จะมองเห็นว่ามันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนทะเลแหวกช่วงนึงแล้วก็ข้ามไปยังเกาะพิน วันนี้อากาศดีมาก เป็นช่วงเดือนพฤษภาคม <laughs> แต่ไม่ค่อยแรง ตรงนี้จะมีเรือประมงเยอะมากเลยคาดว่าคนแถวนี้น่าจะทำประมงกันเยอะ เราเดินข้ามจากอ่าวบ่อทองหลางไปอ่ะฝั่งตรงข้ามอาจจะเป็นเกาะพิน ตอนนี้ที่มองเห็นอ่ะคือเกาะพินอ่ะสวยมากเลย คือเป็นต้นไม้สีเขียวชอุ่มมาก แล้วก็โขดโขดหินสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยช่วงประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นแล้วมันก็จะมีโขดหินที่อยู่ทางด้านซ้ายของวัดนะทุกคน แล้วก็อยู่ทางด้านขวาของเกาะพินให้ทุกคนสามารถขึ้นมาปีนเพื่อถ่ายรูปได้ แล้วก็พยายามระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าโขดหินเนี่ยมันค่อนข้างแหลม แต่ว่ามันเป็นมุมที่สวยนะ ก็อยากให้ได้มาถ่ายรูปกันที่นี่ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยทุกคนจะเป็นเกาะพินนะ ที่ข้ามมาจากตรงอ่าวบ่อทองอ่าวบ่อทองหลาง แล้วก็จริงๆมุมนี้สวยมากเลยอยากให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปกัน แล้วตอนเนี้ยคือข้างหลังอ่ะเขียวชอุ่มมาก แล้วก็มีแต่โขดหินไล่กันไปหมดเลย แต่คิดว่าตรงเกาะพินน่าจะปีนเหมือนตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้คือมีแต่กองโขดหินใหญ่ๆเลย วันนี้นะเรากินข้าวเย็นที่ ครัวโอนันจะอยู่เลยหาดสนรีสอร์ทมาเพราะว่าเราเปลี่ยนที่พักมาพักที่หาดสนรีสอร์ทแทนเราสั่งกับข้าวมาสี่อย่างปริมาณค่อนข้างให้เยอะแล้วก็ราคาไม่แรงมากที่สำคัญคือทำเร็วมากจะอยู่ติดกับชายทะเลจะมีเหมือนพวกซุ้มให้นั่งทานข้าวแล้วก็จะมีส่วนที่อยู่ข้างบนคิดว่าร้านนี้น่าจะแบบเยี่ยมเลยทุกอย่างดูน่าสนใจมากๆ ปลาหมึกทอดดูน่ากินมาก อืม ยำผักกูดก็อร่อย ต้มแซ่บ เขียนว่ารสจัด รสจัดถึงใจมาก อืม ใบเหลียงผัดไข่ก็ อืม อร่อยทุกอย่างแบบไม่ได้แกล้ง อร่อยจริง แนะนำเลยถ้าแบบใครผ่านมาประจวบแล้วมีเวลาให้แวะครัวโอนัน แล้วก็เมื่อกี้ป้าเขาเอามาเสิร์ฟเป็นแตงไทยใส่กะทิเขาบอกว่าทำให้ลูกค้าฟรีลูกค้าที่มากินไม่ได้เสียเงินเลย <laughs> อยากตายว่ะอร่อยทุกอย่างเลย อร่อยจริงแบบไม่ได้กิน อืม แนะนำแนะนำมากๆ อย่าลืมมาทานกันนะคะทุกคน อร่อยอ่ะ ตอนนี้นะ เราออกเรือมาจากฝั่งแล้วกำลังจะไปดำน้ำที่เกาะทะลุ